ท่านใช่ ตอนแรกผมนึกว่าหลวงปู่แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ได้เห็นหน้าพี่แต่ รูปโตเท่ากัน
อืมครับ
ผมว่าน่าจะเป็นพระองค์นั้นแหละมาเข้าความฝันผมเพราะผมไม่เคยฝันแบบนี้ ว่าพระองค์นั้นคือชื่อท่านจริงๆเป็นพระครู ผมจำชื่อไม่ได้พระครู ที่มาหาผมบ่อยที่สุด
จำชื่อไม่ได้
คือพระองค์นี้ เหลือ ออดิโยเคลนรวดคือให้ขึ้นไปเอาว่าวนั้น มาวิ่งถวายหลวงปู่
ครับเดี๋ยวเราไปดูเลขที่ว่าวเลยก็ได้
ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ปัจจุบันมีการเลือกเอาเลย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิสิโกมหาลาโภอาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังปสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิอริยะองค์สงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุเราเพื่อคนชาวบ้านเปิดโจเบิร์เลี้ยวนี่ก็ถือสีรุดที่ไม่มาต่อเด้อเอา
มีที่มาที่ไปทำไมพี่ทัดบอกว่าต้องมาถ่ายตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูอะไร มีที่มาที่ไป อ่าสวัสดีครับพี่ทัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับจูกะเจียรอสุขสบายไม่เอาบองโอน เอฟ ซี ทุกๆคน
ครับ
ทุกๆท่าน ที่ดูชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง
เล่าความฝันทำไมมีที่มาที่ไปทำไมฝันตรงนี้ใน ตอนนี้ยังไง
อ๋อทำไมหอบจังเลย
ฮอตนะครับ
ฮอตจังเลย
ตอนนี้เริ่มเริ่มเขาเรียกว่า
เริ่มเป็นหวานหวานแล้ว <laughs> ก็ ที่ผมให้มาถ่ายตรงนี้ก็คือฝันตรงนี้ ฝันตรงนี้ผมในความฝันคืนวันพระ วันนั้นจะจุดเทียน เก้าสิบเก้า ดอกแต่จุดไม่ได้ลมแรง ก็เลยไม่ได้จุดก่อแต่ไฟให้หลวงปู่แล้วก็ก่อก่อก็เอาขี้เถ้า ถมถมถมไม่ให้มันไหม้แรงเพราะลมแรงใบไม้เต็มศาลาหมดเลย ก็เลยคืนนั้นเล็ก นอนฝัน มาบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่เปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงาน เปิดทุกอย่างเพราะลูกจะสร้างถนนหนทางเพราะช่วงนี้ก็เงินไม่พอ หลวงปู่บอกโชคลาภเลขที่หลวงปู่บอกต่องวดก็ขอให้ท่านเปิด เปิดให้ ภายในวันที่หนึ่ง หรือ โค้งสุดท้ายในวันพระคืนนี้ขอให้หลวงปู่ เปิดโชคลาภให้ผมด้วย เนาะก็คือเราก็ทำไป เธอรั่วๆเนาะถ้าพูดภาษาเขมรก็คือทำไปเรื่อยๆขอหลวงปู่ไปเรื่อยๆ ครับเพื่อได้ประสบผลสำเร็จแต่ก็ พูดว่าเครียดเครียดไหมก็เครียดอยู่ เพราะเราก็อาศัย เอฟ ซี ทั้งนั้นล้วนๆอาศัยผมคนเดียวผมก็ทำไม่ได้หรอก แล้วก็ พูดเราฟังฝันดีกว่าพี่
ลอง
ครับ
ฝันทีนี้ก็มาฝันเลย
ฝันเห็น พระนั่งอยู่ตรงนี้องค์หนึ่ง แต่พระนั่งอยู่ตรงนี้รู้จักชื่อผมหมด แต่ไม่เห็นหน้า องค์หนึ่งไม่เห็นหน้า องค์นี้จะสั่งสั่งพระทุกองค์ บอกว่าให้ทำโน่นทำนี่ สั่งพระอีกองค์หนึ่งให้ขึ้นบนหลังคา
อืม
ครับ สั่งพระอีกองค์หนึ่งให้เอาไม้ยาวประมาณนี้ ให้ไป ไปทำ กระท่อมข้างหลัง
อืมครับ
ครับทำกระท่อมข้างหลังก็ยาวประมาณนี้ผมว่า ถ้าถ้าในความฝันจะเป็น ภาษาเขมรเขาเรียกจะเปิบ จะเปิบไปข้างหลัง แล้วพระองค์นั้น หัวจะโล้นโล้นแบบคือคือหัวล้านตรงกลาง แล้วพระองค์นี้ก็บอกว่า โยมทัด อันนี้จะเป็นภาษาไทยไม่ได้พูดภาษาเขมร แต่พระองค์นี้คล้ายๆกับองค์ที่มาจากบุรีรัมย์ คล้ายกัน แต่มองหน้าไม่ชัดแต่เสียงเหมือนกันหมดเลย นั่งตรงนี้เลยพี่นั่งตรงนี้แล้วย่ามอยู่ตรงนี้หมด แต่ท่านไม่ได้หันหันหันไปหาผมท่านจะ จ้องแต่หลวงปู่อย่างเดียว
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่า โอ้ยเรับมือเลขนี่เหรอ
ให้นับเลขนี้ด้วย
ให้นับเลขนี้สามครั้งไอ้เก้าครั้ง จบที่ตรงไหนก็แล้วแต่ อันนี้ผมไม่ได้เขียนเด้อ ผมก็มานับ มุยปีใบบูนปรำประมุยปมปิลปมใบปมบูนก็คือตีอย่างนี้คือ มุยปีใบ บูนปรำประมุยปรำปิลปรำใบปรำบูน ก็ตกอยู่หนึ่งศูนย์สองหรือหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามหรือเก้าศูนย์สาม
อ๋อ
แล้ว องค์พระองค์นั้นก็บอกว่าเตเรับเมื่อเตี้ยนะ เรับเลิงตอนเจ มุยปีใบปูนปรำประมุยปมปิลปรำใบปรำบูนนอนี่ ผมก็ว่าไม่ใช่หรอกหลวงปู่ แต่ว่าหน่วยจะยกแคลงจะจ่อคือ ขึ้นไปเอาว่าว
โอ้นับแล้วเขาให้ไปไปเอาที่ว่าว
ขับไปเอาที่ว่าวว่า ไปเอาว่าวนั้นมาวิ่ง ผมก็เลยขึ้นไปขึ้นไปผมก็เอาไม่ได้ มันสูงก็มีพระที่อยู่บนหลังคา ดึงว่าวตัวนั้น
อืม
ลงออกมา ผมก็เลยให้ไปเอา ตัวเลขมันจะอยู่ในนั้น
ก็เลยอยู่ในว่าวเลย
ครับอันนี้ความฝันเด้อ
ความฝันนะทุกคน
ครับความฝัน ผมก็เลยว่า ถ้าตรงนี้ผมนับแล้วมันตรงนี้ก็เก้าไปตรงนี้ก็เก้า ผมก็เลยนับอีกว่าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็ตกอยู่ตรงนี้อีก
เลขอะไรตัวเลขอะไรครับ
อันนี้ถ้าดูอีกอย่างหนึ่งเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สอง
เก้า
หรือหนึ่งศูนย์สองหรือหนึ่งศูนย์แปดมันเยอะ
เลขเลขตรงนี้มันออกงวด
เลขตัวนี้ที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งพี่เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามออกไปแล้ว
ครับ เขาเขาเขาเอาแบบนี้เก้าศูนย์สาม
พระอยู่
พระที่อยู่ในความฝันจะเป็นพระที่อยู่น่าจะอยู่บุรีรัมย์แต่หน้าตาคล้ายกันแต่เสียงเสียงท่านใช่
บุรีรัมย์
ตอนแรกผมนึกว่าหลวงปู่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ได้เห็นหน้าพี่แต่ รูปโตเท่ากัน
อืมครับ
ผมว่าน่าจะเป็นพระองค์นั้นแหละมาเข้าความฝันผมเพราะผมไม่เคยฝันแบบนี้ ว่าพระองค์นั้นคือชื่อท่านจริงๆเป็นพระครู ผมจำชื่อไม่ได้พระครู ที่มาหาผมบ่อยที่สุด คือพระองค์นี้
ครู
เลย ออยติโยเคลนรวดคือให้ขึ้นไปเอาว่าวนั้นมาวิ่งถวายหลวงปู่
ครับเดี๋ยวเราไปดูเลขที่ว่าวลงได้
ครับ
ขึ้นไปได้มีการที่เอาลงมาได้ไหมหรือว่าต้องขึ้น
ก็ว่าวอยู่ข้างหลังพี่เอาลงไม่ได้ต้องขยายเอา
โอ้ตรงข้างล่างเลย
ต้องขึ้นไปข้างบน
ขึ้นข้างบนนี้
ครับ
เราไปดูกัน ทุกคนนะครับที่ทักเขียนมาแล้วแต่ว่าเราจะดูว่าวครับดูเลขคืนหรือเปล่า
สาธุเราเว้ยคนเจ้าสอบเคยเจตอนไรทาเราเอาอายุนังปลายตรอ แต่ลูกบองเดลสกลังยมกนานี่ถ้าอายุนังนี่อายุเพลงนี่เตาทุกรถวายเราเอาแต่โกนมันยว รถตีอตีเลขนี่เจงเบิกเลขนี่ให้เคย อยู่ฝั่งนี้พี่ อยู่ฝั่งทางนี้
อยู่หลังเลยบ่
ครับอยู่ข้างหลังหลังของพระพุทธรูป
โอ้ทำไมจะไปได้
ขยายเอาได้ไหม
เอาตัวเลขในในในอันมองไม่ได้ไง เป็นเลขอะไรเอ่ย อยากไปดูแล้วเขียนยังไงโอ้นี่
ผมจะมองด้วยตาเปล่าพี่
อ๋อ
จะเป็นเลขไทยหนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสามบ่
ครับ แต่ถ้าฝั่งนี้จะเป็นหนึ่งศูนย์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 
เดินไปได้มีไปชี้ได้ไหมตอนนั้นเดินไม่ได้
เดินไม่ได้พี่
โอ้ยด้านหลังบนทุกคนนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ไปดูเอาด้วยนะครับมีเบ้า อยู่หน้าเสียน องค์บ่
ครับ ตรงหูหลวงปู่เอ้ยตรงหูพระพุทธรูป
ตรงโอ
อ่า ผมเคยฝันช่วงนั้น ตัวนี้เลยพี่แต่งแต่ช่วงนี้แต่ไม่รู้ยังไงเนาะอยู่ที่หลวงปู่จะให้
เอฟซีเห็นไหมครับ เดี๋ยวทางไปเห็นเนาะ มียันมีรูปด้วยนะเรียกอะไรพี่ทัศน์เห็นเรียกอะไรนะ
ศูนย์แปดสามเป็นเลขไทย
ศูนย์แปดสามเลขไทยนะครับศูนย์แปดสาม
ครับ
เห็นอยู่นะครับทุกคนเห็นนะครับเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวอธิบายเขียนให้ข้างหนึ่งครับ ศูนย์แปดสามนะครับอ่ะเห็นไหม ไปเบ้าข้างหลัง
แต่ทางทางทางฝั่งตอนนี้จะเป็นหนึ่งศูนย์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 ทั้งหมดเลย น่าจะเป็นสิบล้านนะพี่
สิบล้านหรือเปล่าได้สิบสิบล้านอ่ะพี่ทัด โชว์ตัวนี้เลยก็ได้อ่ะโชว์ตัวนี้ก็ได้นานปูนก็ได้
สาธุเรา กุนเจ้าสมสมดสมาได้บานโชว์สมดเลขโฉนดนี่ก็ เอาเราเบิกเบิกเลขนี่เด้อเรา เบิกอนาก็เราจับเดลโกนบัตรปรับ เอฟ ซี ทั่วประเทศ นี่ก็เอาบ้านเราจับเอาจริงเด้อ กนองวันที่หนึ่งกุมภานี่ ไม่ทากุนเจ้าอันนี้
มีโค้งสุดท้ายด้วยครับ มีโค้งสุดท้ายที่ทัดจะปล่อยจากนี้นะครับนี่ได้จะทวนแคป แคปเลยนะครับโค้ง
อันนี้ฝันวันพระ ฝันเห็นพระ องค์หนึ่งมานั่งมองรูปหลวงปู่ คล้ายๆกับพระที่มาหาผมอยู่บุรีรัมย์
อืมครับ
ครับ แล้วก็พระอีกองค์ก็ ขึ้นบนหลังคาเอาไม้ไปทำเพิงข้างหลังเขาเรียกว่าเพิงคือต่อตาก
ครับ
แล้วก็พระหัวหัวล้านอยู่ข้างหลัง ยื่นไม้ขนาดนี้ให้
มีพระหัวล้านด้วย
ครับ
ทอนทอนคำพูดได้ไหม <laughs> ต้องทอนมุกพระหัวล้านของเรา
ไอ้ไอ้
ท่าน
พระหัว
ท่านมาด้วยแต่ล้านแล้วโอเคแล้วไม่เป็นไรเอทีนะครับขอขออภัยด้วยนะครับ
คือในความฝันนี้ก็
ความฝันเนาะ
ความฝันก็เราไม่ได้เจาะจงว่าพระองค์ไหนหรอก
เดี๋ยวเราไม่
แต่แต่ถ้าพระองค์นี้ผม ฟังเสียงใช่เลยแต่เห็นไม่ได้เห็นหน้า อันนี้โค้งสุดท้ายที่ท่านให้ไปเอาในว่าว
พระ พระบางคนก็ตีเป็นแปดเข้ากับความฝันสามองค์ใช่ไหม
สามองค์
พระก็แปด
ครับ
สามองค์ก็สามเหมือนกันมาเลยครับ
ครับ
เลขในเบ้าคือศูนย์แปดสามเออ เลขที่ไปที่มาจะไม่เลขมันมีอยู่แล้วในเบ้า
ก็มีอยู่พี่ก็เลยเอาตัวนี้มาแต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีว่าวตัวนี้ผมก็จะตีตัวข้างล่างเก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
ครับ เก้าศูนย์สาม
ก็ มันขึ้นแต้มเดียวลงแต้มเดียวนะ
ครับ เพราะ
เก้าศูนย์สามแปดศูนย์สาม
เพราะท่านให้ผมนับ นับยังไงให้ได้เก้า สามแถวนี้ผมก็เลยนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ลงมาข้างล่างเก้าพอนับอีกทีก็ขึ้นข้างบนก็เก้า ก็เลยโอ้เอาอันนี้ดีกว่าก็คล้ายๆกัน
ครับแล้วสรุปแล้วโค้งสุดท้ายพี่ทัดมีแค่
แปดศูนย์สามโอ้ยศูนย์แปดสาม
แค่นี้เอง
ครับ
คือไม่มี อันเก่าก็คือ
อันเก่าก็คือต่องวด
ต่องวดลองดูนะแคปหน้าจอไว้ดูนะชอบตัวไหนจัดนะครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายมีแค่สามตัว
ครับโค้งสุดท้ายศูนย์แปดสามอันนี้ต่องวด
ต่องวด
ต่องวดก็คือ พ่อ ให้ผมไปเลือกสสเบอร์สี่ร้อยสิบสี่ อันนี้ต่องวดวันเดียวนะ
อันนี้เลขตั้งแต่ต่องวดนะครับ
ครับต่องวดแล้วก็ ให้เลือกสจสี่สิบหกเบอร์สี่สิบหก
สี่สิบหก
แล้วพ่อให้ผมไปเลือกที่ศาลาบ้านรุน แต่ผมไม่ได้ไปที่บ้านรุนมาที่กระท่อม ศาลากระท่อมละสังขารก็ไปเห็น ชาวต่างชาติก็คือเขมร ล้อมรอบในศาลเจ้าก็คือสองแปดห้าเลขที่อันนี้ออกลาวไปเมื่อวาน
ครับ
ครับ
ทุกคนอาจจะดูได้ดูคลิป ตั้งแต่ตองงวดเลยนะครับ
ครับ
ไม่ได้เอาเลขใครมานะครับกับพี่ทัศน์นะครับ
อันนี้ก็โค้งสุดท้ายโอ้ผมไม่เอาเลขใครมาหรอกพี่ แต่ถ้าผมให้ปุ๊บเห็นเลขเหมือนผมนี่ ผมจะไม่ใช่เลยนะ
ครับจะไม่ใช่นะทุกคนครับเพราะว่าตามต่องวดตลอดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะแคบๆนะครับ
อันนี้ถ้าเรา ถ้าเราซื้อก็คือจับ จับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า ไม่เกินนั้น เอาถ้าคนเล่นเลขวิ่งก็เล่นเลขวิ่งแปด วิ่งแปด วิ่งสี่พอ
ครับ โอเคครับเราขอไปจัดนะครับทุกคนท่านนะครับวันนี้อาจจะมีตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างยังว่ากันนะครับก็เป็นแนวทาง
เนาะ <laughs> ก็ ก็ธรรมดาเนาะ เป็น เป็นตรงกันบางทีก็
มีแค่สิบตัวเนาะ
บางทีก็ฝัน เหมือนกัน บางทีก็เห็นตัวเหมือนกัน เราก็ เนาะ มัน มันจะให้ใครเอานั้นก็ไม่ได้
ครับต้อง มีแค่สิบตัวก็อาจจะเหมือนกันบ้างนะที่ไหนอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เหมือนกันก็อย่า
ครับ
อย่าว่ากันนะครับเพราะเป็น
โอ้ ถ้าเลขกระท่อมละสังขารจะไม่ ไม่เอาตัวเลข ตัวเลขคนไหนมาแอบอ้าง ก็คือเราจะเอาตัวเลขของเราเอง ฝันเห็นยังไงก็บอกอย่างนั้น
ของ ส่วนมากเป็นของหลวงปู่
ครับ
ที่ไหน อ่าโอเคครับทุกคน
อ๋อ ทำไมหอบ <laughs> ทำไมหอบจังเลย
ได้แล้ว สุดท้ายนี้ก็พี่ทัศน์มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับตอนนี้อ่ะครับ
ครับ อันนี้ผมหนักใจแต่เรื่องถนนเลยพี่
คือถนนตอนนี้ก็รอรออะไรนะรอ
หนักใจเรื่องถนน เมื่อไรจะได้ รอ ถ้าพูดง่ายๆก็คือรอเจ้าภาพใหญ่
เจ้าภาพใหญ่
ครับ ให้เขามาช่วยสมทบ
คือหลวงปู่ตอนนี้หลวงปู่ บอกว่าให้รอ
ครับ ให้รอเจ้าภาพใหญ่
รอคนถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าเนาะ
ครับ หลวงปู่บอกอย่างนั้นผมเลยทำตามปกติตอนแรกผมก็พูด กับหลวงปู่เนาะว่าจะถ้าได้สามหมื่น สองหมื่นผมก็จะทำก่อน แล้วก็พอดีปุ๊บ ถ้าเราทำสองหมื่นไปปุ๊บได้แค่นี้ แล้วว่าได้มาอีกหมื่นหนึ่งได้แค่นี้ ทางมันจะ มันจะแตกแบบนี้
ใช่
ก็เลยบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ ถ้าได้แค่นี้ก็ ทำก่อนได้ไหม พอคืนนั้นฝันบอกว่าหลวงปู่ถ้าชบสั้น ก็คือหยุดก่อน ผมก็เลยหยุดตามหลวงปู่ แล้วก็มี มีคนมาบอกว่าจะช่วยเยอะ แต่ก็ยังเนาะ พอดีเขาก็ ใคร ใครที่มาเขาก็ช่วยแหละ แต่เขายังไม่ ไม่ประสบผลสำเร็จ แต่เราก็ต้องรอต่อไป
เราคนถูกรางวัลใหญ่นะครับ
ครับ แล้วก็รอหลวงปู่ด้วยเลขว่าวนี้จะใช่ไหม หรือเลข
เดี๋ยวเราได้เตรียมไว้แล้ว
ว่าวใหญ่ผมเตรียมไว้แล้วแต่ยัง
เดี๋ยวจะไปถ่าย
ยังไม่ได้แปะครับ
ยังไม่เป๊ะเดี๋ยวจะไปดูโครงสร้างแล้วก็จะไปดู
ครับ ครับ
ว่า
เราโชว์อีกทีหนึ่งก่อนจะจบพี่
คนจบเนาะ
โค้งสุดท้าย ฝันว่าเห็นพระ มานั่งจ้องรูป รูปหลวงปู่เนาะ องค์หนึ่งก็คือคล้ายๆกับองค์ที่มาหาผมบ่อยๆ แล้วก็อีกองค์ก็ไปข้างหลัง อีกองค์ก็ขึ้น ตีเพิงไปข้างหน้า เลยองค์นี้บอกว่าไปเอาว่าวหลวงปู่มาวิ่งถวายหลวงปู่ก็เลยจับจุดได้ว่าเป็นตัวเลข แล้วก็ให้นับตรงนี้ผมเลยไม่เอาตรงนี้มาเอาในว่าวดีกว่าเพราะมันสูง สูงก็คือหน้าที่การงานสูงส่งก็คืออาจจะประสบผลสำเร็จในว่าวตัวนี้ ก็เลยเอา ศูนย์แปดสาม แต่ข้างหน้านี้มันจะเป็น หนึ่งศูนย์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  ทั้งหมดครับ
ก็คือหลวงปู่อยากให้ขึ้นว่าวด้วยน่าจะประสบผลสำเร็จ
ใช่ครับ
ให้มาดูที่ว่าให้เอาว่าวขึ้นด้วยเนาะ
ครับ แล้วจีวรนั้นที่ผมเอาไปแปะว่าวก็คือจีวรที่หลวงปู่ให้ซื้อผ้าไตรมาถวายช่วงออกเจ็ดเก้า ผมจะเอาจีวรนั้นแปะแปะว่าวถ้าใครได้ ถวายว่าวรุ่นนี้ก็คือเป็นสิริมงคล ที่ผ้าไตรนั้นซื้อถวายหลวงปู่ ก็เอาไปทำว่าว
ครับแต่ เอฟซีทุกคนที่ร่วมทำบุญถนนโดยการบูชาเรียนทำถนนนะครับ
ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะได้ทุกคน
ครับ
รายชื่อจะได้ขึ้นว่าวทุกคนนะครับ
ครับ
ใครที่ยังไม่ยังไม่ได้
แล้ว แล้วคนที่ ช่วยมากับผม ผมก็จะเขียนว่าวให้ท่าน บางทีอาจจะใส่กระดาษก่อน ถ้าผม ทำเสร็จปุ๊บ ถ้าผม ถ้าพูดตรงๆ ถ้าผมขยัน ผมจะเขียน เขียนทั้งหมดเลย
เห็นทั้งหมดเลย
ครับ เขียนใส่ในว่าว คือ ถ้าใครให้เป็น เนาะ ถ้าอันนี้พูดต่อหน้าหลวงปู่เนาะ ถ้าใครถวายเป็นหมื่นหรือห้าพันขึ้นไป ผมก็จะเขียนข้างบน
ครับ
เขียนชื่อข้างบน แต่ถ้าหนึ่งร้อยสองร้อยห้าร้อยเราก็ลงข้างล่างก่อน
ครับร้อย
ครับแต่ว่าวันนี้ขึ้นบนยอดฟ้า แน่นอน
ครับ
ครับ
ใครอยากจะ ประสบผลสำเร็จก็ลองดูนะครับถอยว่าวหลวงปู่เป็นว่าวใหญ่ที่สุด
สามวันแล้วพี่ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จทำ แต่ว่าใหญ่ที่สุดที่ทำมาใช่ไหมเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ได้เอาปัจจัยที่พี่วันนั้นพี่มาส่ง ผัวเมียเนาะก็ได้ให้ผมห้าร้อยก็ได้เงินส่วนนั้นไป ให้เขาไปตัดต้นลำดวนมาประมาณห้าต้น
โอ้โห
แล้วก็ จีวร อันนี้ผม ลุยเอง
ครับอ่ะ
จัดการเองเอาดูอีกทีหนึ่งพี่
ขอบคุณท่านมากอ่ะดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับดูแล้วดูอีกนะครับเพื่อความมั่นใจมีแค่โครงไทยมีแค่สามตัวเด้อทุกคนนะครับ
ครับรอบหนึ่ง ครับ อันนี้ต่องวด
ศูนย์แปดสามตัวงวด
ในโค้งสุดท้าย
อาจจะเยอะนิดนึง อย่าเอาพิทัศน์เลขเยอะไม่มีไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะพี่แค่นี้
แค่นี้
ครับ
คม
แต่แดงๆนี้คือผมชอบ ผมถึงเธอทำเป็นตัวสำคัญ
ครับ
ที่ผมชอบอันนี้โค้งสุดท้าย
ประมาณนี้ได้ทุกคนนะครับ
ครับพอปากกาแดงมันหายก็เลย <laughs> ไม่ให้ใส่ อันนี้ก็ขอกราบขอบคุณ แอดมินที่มาถ่ายทำในวันนี้ ท่านมาก็ได้ทานข้าวด้วยกัน ก็เป็นกันเองมาก ที่ผมขอบคุณจริงๆ แอดมินที่มากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงกันนี้ก็ขอกราบขอบคุณอย่างสูง ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขกินสิ่งใดสมคำปรารถนาโชคลาภร่ำรวยชุดนี้ก็ขอให้หลวงปู่ได้ไปเปิดโชคเปิดลาภให้แก่ท่านที่ดูชมกระท่อมละสังขารที่ดูชมขุมทรัพย์พญานาค งวดนี้ ก็เนาะตัวเลขมีเข้ามีหลุด ถ้าท่านชอบกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเลขตัวนี้ก็จัดไป
ครับท่าน
แต่ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ดูผ่านๆอันนี้ก็ขอ
ถ้าถูก
กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงกราบงามๆด้วยความเคารพด้วยความศรัทธา บารมีเปิดโชคเปิดลาภ ให้ เอฟ ซี ที่ดูชมทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
ครับเลข ถ้าเลขเข้าตรงๆหลายงวดเดี๋ยวจะ
ขอบคุณครับ
เอากันตรึมให้หลวงปู่ดูนะครับเพราะหลวงปู่อยากดูกันตรึมเนาะ
ครับ
ไม่ดูนานแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะ ฉลองฉลองอาจจะมีแน่นอนนะครับ ถ้าหลวงปู่เปิดให้อาจจะมี ไม่ว่ากันตรึมไม่ว่าจะหนังอะไรก็ดูก่อนว่าจะมีหลวงปู่จะได้อะไรอยากดูอะไรเดี๋ยวจะได้
ครับ
อ่ะรอติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะครับที่ให้กำลังใจนะครับติดตามกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านตุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ยังไว้วางใจและก็ติดตามและกดแชร์กดไลค์สำหรับตัวเลขแนวทางของพี่ทัศน์นะครับทุกงวดตามให้ทุกงวดนะครับทุกคนนะครับ อยากรู้เรื่องราวของกระท่อมละสังขารต้องติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคกดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับไม่พลาดทุกเรื่องราวนะครับสายบุญหลวงปู่สวงช่องขุมทรัพย์พญานาคของแท้แน่นอนของแท้กำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับทางเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับอาสาธุลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม